ครับนี่ของผมครับ นี่ผมจะมาเล่น Roblox ใน map map นี้นะครับไม่รู้เหมือนกันวันนี้จะหาเล่นไปเรื่อย หาเล่นไปเรื่อยนะครับวันนี้ ผมก็ได้แต่งตัวใหม่แล้ววันนี้จะไปหาเล่น map อะไรก็ได้ มี map อะไรบ้างวะ ผมวันนี้ผมจะเล่นเป็น map สร้างเรือเพื่อสมบัตินะครับ นี่ผมมาเล่นสร้างเรือเพื่อสมบัติทุกคน ทุกคนขอขอกดไลค์ด้วย ถ้าไม่อยากให้ช่องนี้ตกอับแล้วต้องปิดช่อง เอทุกคนผมก็เริ่มจะเล่นแล้วแหละโอ้ เสียงผมแบบ ไม่ค่อยแบบเท่าไหร่อะนะ เสียงผมแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวแล้วอุ้ยอยู่สีเขียว เยอะอยู่นะ อุ้ยแล้วแต่งตัวใหม่อย่างเฟี้ยวอ่ะอุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวมั้ง เราสร้างเรือกันเถอะทุกคน มีเรืออยู่ทุกคนเนี่ยเรือลำนี้ ตั้งชื่อว่าเก เก เรือเรือมาเสร็จแล้วเราก็จะลบอันนี้ออก นั่นก็คือเครื่องบิน ลบอันนี้ลบอันนี้ออกเพราะผมจะแบบดัดแปลงเรือใหม่ นี่คือเรือในฝันนะ นี่เก้าอี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ What the fuck มันไปอยู่อะไรตรงนั้น fuck เอ้า โอ้คนเกมนี้ผมได้ซื้อของมาเป็น ไม่ ปืนยักษ์ ปืนลูกซอง มีด ซื้อมาครบเลยครับ นี่ที่มันจะหยิบได้ชิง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 ได้ครับ ชิงชิงชิงนี่ ปืนลูกซองอันนี้ปืนมันใหญ่นะพอใช้เสร็จแล้วก็ลบออก นี่เดี๋ยวผมจะใช้ปืนอันใหญ่ให้ดูปืนอันใหญ่มันมีประโยชน์นะทุกคน โหดด้วยนะประเด็นดูนี่ เอา ยิงทีกระเด็น อ่ะเข้าประเด็นเถอะเรา ผมจะสร้างเรือติดลูกโป่งที่ ในยามวิกฤตเรือนี้จะลอยได้ โอเคเสร็จแล้ว เตรียมพร้อม เออนั่งไม่ได้วะ ทำไมนั่งไม่ได้ สงสัยต้องปรับเก้าอี้ใหม่ หรือไม่ก็ไม่ต้องนั่งนี้แล้วแหละ ต้องปรับเก้าอี้ไหม เฮ้ ไอ้ประมาณนี้นั่งได้แล้ว อย่างแรก สูบลมก่อนเลย ไปเลย เดี๋ยวเอาโคมไฟหลุด มีอยู่ห้าลูกมันก็จะไม่บิน ดูที่โคมไฟอย่างกับไอเจ็ตอ่ะวู้ โคมไฟเหมือนไอเจ็ตมากทุกคน เอาของมาใส่ก่อนเอาของมาใส่ นี่จะมาโชว์ของมันไม่คงไม่เห็นนะทุกคนนี่คือมีจะเป็นทำอย่างนี้ ส่วนปืนจะยิงนี้ อย่างว่าว่าส่วนไอ้ที่นี่ แนะนำอย่ามาใช้กับเรือไม่งั้น จะออกไปแตะขอบฟ้า บอกแล้วว่าอย่าใช้ทุกคนเห็นไหมมันออกไปแตะขอบฟ้าเลย <laughs> มาแล้วปืนที่มันโหดยิงสามารถทำให้เรือเคลื่อนที่ได้ แล้วก็ จะออกไปแตะขอบฟ้า เอาเรือคว่ำไม่น่าใช้เลยเดี๋ยว แต่ไม่เป็นไรในยามวิกฤตเรือนี้ก็จะพลิกขึ้นมาได้ ปูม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  อุ้ยคนนั้นโชว์ที่ว่ะ ต้องยิงแล้ว ตูมยิงมันไม่ได้ด้วยนะประเด็น เจอปืนใหญ่อัลฟาในตอนแน่ตูม โอ้ my god เอ้ย ไม่เป็นไรทุกคนผมจะดิ่งตัวกลับให้ได้ผมขอ ทุกคนไม่เป็นไรนะครับมันยังเรือผมยังไปต่อได้ไปเลยเอ้ย คือตอนนี้ผมช้ากว่านั่นมาก และลูกโป่งมีสี่ลูกไปเลย ไอ้นั่นไปนู่นแล้วผมยอมไม่ได้มันเสียศักดิ์ศรี ไปเลยมันเสียศักดิ์ศรี ผมว่าจะเล่นดอนะแต่ไม่เล่นแบบหัวใจผมจะวายอ่ะ หัวใจผมจะวายอ่ะเล่นไปเล่นมารัดแม่งยังโหด รัดแม่งมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงอยู่ดีๆก็มาทุกคน แถมไฟไม่กระพริบเลยนะตอนมันมา โอ้ แล้วเรือผมเป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรมันยังพลิกได้อยู่ no no way เออ ทุกคนไม่เป็นไรนะครับมันพลิกได้อยู่ พลิกทีกับมาดานี้เลยครับทุกคน มันพลิกไม่ได้แล้วแหละทุกคนผมต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเรือแล้ว โอ้ มาได้แล้วครับมาแล้วครับปิ้งด้วยความเร็วหนีสายฟ้าครับผม ขอให้โดนผมเถอะผมยังไม่อยากหัวล้านขอให้มันนิ่งอยู่ หนีได้แล้วหนีได้แล้ว หนีได้ โอ้ โอ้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  เอ้ยด่านนินจาแล้วอ่ะด่านนินจา เออโอ้ชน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 แบบโคตรรัว ล้างหัว โอ้โรเรือคว่ำเลย ชิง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 ทุกคนเห็นผมไม่ได้ชนนะผมฟาดฟันอุปสรรค ชิงชิงชิง ไปเลยนี่ไงพี่กลับมาได้แล้ว ที่กลับมาได้แล้วแต่สภาพเรือไม่น่าดูเลย บล็อกที่นั่งตอนนี้เหลืออยู่บล็อกเดียว มีลูกโป่งอยู่หนึ่งลูกที่ไม่น่าพาไปรอด ลูกโป่งลูกนี้ไม่น่าพาผมไปรอดแล้วแหละ ไปเลยลูกนี้ต้องพารอดโอ้ยลูกสุดท้าย ผมนั่งที่ยังแห้งโอ้ยโอ้ ทุกคนทุกคน no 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 ไปหมดแล้วใต้ท้องเรือ เหลือแต่เศษเหล็กไม่กี่เส้น กูยังยังพลิกได้อยู่ทุกคนยังพลิกได้อยู่อย่าเพิ่งตกใจ เออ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 ไม่ไม่เป็นไรทุกคนเรือเรายังพลิกได้อยู่เรือยังมี เรือเรามีเทคโนโลยีอยู่ ไปเลยอ๋อเออทุกคน ผมไม่ไหวแล้วครับหัวสุดน้ำ กินพิซซ่ากินโทรศัพท์ก่อน จะตายคือตายไปกับเก้าอี้เลยนะทุกคนตอนนี้คอมก็คอม ปืนใหญ่ก็หายแล้ว ทำมันไม่ได้เลยส่วนล็อกนั้นไปก่อนเพื่อนเลย พอมาถึงด่านนี้ด่านที่จะโดน เออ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 ความในเรือผมเนี่ย สุดท้ายเหลือแต่เก้าอี้ ให้ไว้ให้ไว้ให้ดูต่างหน้า แต่ได้ทองมาเยอะอยู่นะตั้งร้อยยี่สิบสี่ดูได้ทองเยอะอยู่ เฮ้ยดูดิ ซื้ออะไรดีทุกคนแบบ รวยจัดรวยจัดผมอะรวยจัด ซื้ออะไรดีอ่ะ รวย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 มากรวยที่สุดรวยที่สุดเลยอ่ะว้าวว้าว ขออนุญาตย้ายทีมแป๊บอยากไปอยู่สีขาวอ่ะ ขอให้สีขาวมันยอมรับ เออสีขาวยอมรับ ขาวมันทำอะไรอยู่น่ะ ขอสปาวเรือแป๊บหนึ่ง เรือไก่ โดดเลย ตั้งที่ยังแพ้โอ้โห เสียใจกับเหตุการณ์ คุณเอาไว้ในใจทำไมก็จะไม่รักฉันเคยแล้ว ตอนนี้ผมจะไม่เล่นแล้วตอนนี้ผมจะแบบ เออฟังก็ไม่ไว้ในใจ นะทุกคนผมจะแบบลดขนาดเรือลงให้มันสามารถติดใบพัดได้ เรือดูเหมือนจะเล็กลงด้วยนะ อืมนี่แหละเล็กของเท่ คือคนนั้นมันทำอะไรอยู่นะ ทำสัญลักษณ์ไม้กางเขนมาตึงตึงจาก ขอมุกแป๊บหนึ่ง ตายหมดแล้วทุกคน ที่เหลือติดใบพัด ใบพัดอยู่ไหนอ่ะโอ้หายากหายาก ติดมันตรงนี้ไปเลย ใครอยากท้าทายก็มานั่งนะ มีแค่คนบ้าเท่านั้นเลยที่มันอยากนั่งอ่ะโอ้ ที่แบบนี้ทำไมจะไปนั่งวะ เออเออ บ้านไงนี่ไงคน ไม่ติดมาแล้ว ไม่ติดหัวมันแล้ว มาติดเกาะข้างหน้ากัน เรือรุ่นนี้รอดถ้าผมกดเริ่มเมื่อไหร่ เพื่อนคนนั้นได้ ชิบ หายแน่ๆมาพร้อมลุยแล้ว หายไปแล้วไปใจหายไปก่อน นั่งไม่ได้ว่ะทุกคนต้องลบอันนี้ออกก่อน
เอาให้กินหน่อยเอาให้ช่างด้วย เล็ก แม่ขวดต่ำหน้าขวดหู อย่ามาลูกท้องใส่นาเวลาบอก ไม่ใช่ขวดเตี้ย ขวดน้ำนะ
ออกมาแล้ว ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแทรกนะแต่ไม่เป็นไรนะก็ คือแบบบ้านผมกำลังแบบดัดแปลงอยู่ครับเสียงดังมากครับโอ้โอ้โยโย่ ใครบอกบอกเลยใครฟังเสียงนี้ หูแตกแน่นอน มา หวังว่าจะนั่งได้ นั่งไม่ได้เหมือนเดิม ไม่เป็นไรผมคือพระราชา นั่งโชว์ให้รู้ไปเลยว่าวันพีซน่ะมีอยู่จริง <laughs> ไปกันเถอะ <laughs> สม เพื่อนโทษทีนะเพื่อน ตอนต้องทำอย่างนี้นะเพื่อนรอไปรับเพื่อนดีกว่า เพื่อนไปกูเร็วเดี๋ยวกูไปรับเพื่อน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 มารับเร็วเพื่อนมารับเร็ว ไอ้เหี้ยเพื่อนตายก่อนเร็ว <laughs> โทษทีนะผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ วันพีซไม่อยู่จริง เหลือเพื่อนยังอยู่เลย อืมไม่ ข้าคือ ราชาพวงไปเลยไปเลย กลับชนเรือเพื่อนแม่งเลย เกาะเนี่ยแหละเกาะเกาะเฮ้ยไหนไหนเพื่อนก็ไหนไหนเพื่อนก็ ไหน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  no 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 ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้